สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 30 นะครับมกราคม 2566 นะครับคลิปนี้มัดรวม 4 นอยนะครับพี่ๆหลักๆจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับ ก็สำหรับนะครับสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ ตัววิ่งตัวรูดก็ถือว่ามานะครับพี่ๆแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ ผมให้วิ่ง 6 รูด 3 ไปเน้นรอบปกติลอง VIP นะครับ ภาพรวมมัดรวม4นอยนะครับรอบเฉพาะกิจ8 2 6 กับ 19 นะครับน้อยแรกของเราเข้าในวิ่ง 6 นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ774 กับ 37 นะครับผมถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่ 3 นะครับในรอบพิเศษเข้าไปที่ 37 นะครับแต่เสียดายที่ไม่ได้เจาะไม่ได้เน้นให้นะครับเนาะ เน้น 35 36 38 39 ออก 37ซะงั้นนะครับ เว้นช่องว่างออกเฉยเลยนะครับ ส่วนในรอบปกติที่ผมเน้นให้นะครับ479 กับ 66 นะครับพี่ๆ มาในวิ่ง 6 นะครับ ตัวรูดไม่มาในรอบปกตินะครับแต่ถ้าเกิดใครฟังที่ผมพูดในคลิปนะครับเอา 6 มาประกบคู่นะครับ6 6 4 6 5 6 6 6 8 6 9 ก็จะเข้าไปที่ 66 นะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ033 กับ 52 นะครับ ในรอบ VIP ก็ถือว่ามานะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ เข้าไปที่ 33 นะครับผม ก็สรุปแล้วมาเพียง พี่ๆสายวิ่งสายรูดนะครับน้องตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางวันที่ 30 นะครับก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือนพี่ๆเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม ในวันที่ 30 นะครับตัววิ่งตัวรูดที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่เลข 8 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 4 เน้นในรอบปกติ ลอง VIP นะครับ สายรูดก็จะมี 40 41 42 43 44 นะครับ 45 46 47 48 49 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่42นะครับ47 48 46 และก็49นะครับ42 46 47 48 49นะครับ ส่วนเลข3ตัว นะครับหลักร้อย3ตัวผมให้ไปที่เลข2นะครับ242นะครับผม248นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ วิ่ง8รูด4นะครับหรือใครไม่ชอบ4นะครับ ชอบ8ก็เอา8มาประกบคู่ได้นะครับ82 86 87 88 89นะครับ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆก็ขอฝากบ้านสลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ามีบ้านอยู่แล้วอยากเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็เข้าไปที่ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคาพี่ๆกดเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผม สลับบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ในคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ